วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของสุขศึกษากันครับ สุขศึกษา หลายคนก็คงนึกถึงแค่วิชาในห้องเรียนใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่นั้นหรือเปล่า จริง ๆ แล้วลึกซึ้งกว่านั้นครับ นี่คือกระบวนการเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้วยความสมัครใจ เป้าหมายหลักเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ให้ความรู้ แต่คือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมให้ได้จริง ๆ แล้วหัวใจของมันคืออะไร มันมีแนวคิดสำคัญอยู่ 3 ส่วนที่ขับเคลื่อนทุกอย่างเลยครับ เขาเรียกว่า KAP Model ครับ ซึ่งก็คือความรู้ ทัศนคติ และการปฏิบัตินั่นเอง อย่างแรกเลยคือเรื่องความรู้ครับ คือเปลี่ยนความเชื่อผิดๆ ให้กลายเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน พอมีความรู้ที่ถูกแล้ว ทัศนคติก็จะดีขึ้น และนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องในที่สุดครับ แล้วขอบเขตของมันกว้างแค่ไหน บอกเลยว่าครอบคลุมถึง 12 ด้านหลักๆ เลยทีเดียวครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างโภชนาการ การปฐมพยาบาล หรือความเข้าใจเรื่องโรคต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องสำคัญในยุคนี้ อย่างสุขภาพจิต หรือการเข้าถึงบริการสาธารณสุขด้วยครับ ความรู้พวกนี้เอาไปใช้ได้ทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะในโรงเรียนหรือศูนย์สุขภาพในชุมชน แต่การจะทำให้สำเร็จได้เนี่ยต้องมีแรงจูงใจ การสื่อสารและการมีส่วนร่วมเป็นตัวขับเคลื่อนครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือทำให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองได้ และชุมชนสามารถแก้ปัญหาสุขภาพของตัวเองเป็น พูดง่ายๆก็คือ การสร้างคนที่คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองและสังคมนั่นเองครับ ก็เลยอยากทิ้งท้ายให้คิดกันดูครับว่า พลังของสุขศึกษาจะเปลี่ยนชุมชนของเราได้ขนาดไหน